สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านกรวดหมู่ห้าครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งวันนี้ผมพามาเยี่ยมชม แม่วัวครับ สายพันธุ์บรามันครับ นี่ครับ แม่วัวตัวขาวครับ ที่มีโครงสร้างใหญ่ยาวครับ ตัวนี้ก็ มีอายุ ที่เราประมาณ สี่ขวบเศษๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งท้องแล้วครับ เป็นตั้งท้องกับ หมูท้องครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นวัวสายพันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่ครับ ลักษณะหู ลักษณะหัวของเขานี่หัวโล้นครับ ไม่มีเขาครับ ดูหูของเขาครับ นี่ครับ หูและหัวของเขา เป็นหัวที่มีลักษณะที่ดีครับ ตัวนี้ นี่ครับ มาดูโครงสร้างด้านข้างๆครับ โครงสร้างด้านข้างๆของเขาเป็นอะไรที่ เนื้อหนังที่หนาพอสมควรครับ นี่ครับ เป็นวัวสวยๆครับสายพันธุ์นี้ถ้าอยากจะเลี้ยงก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดูครับ อันนี้ครับข้างๆครับ ดูเท้าของเขาครับ ขาเขาครับนี่ครับ ใหญ่แล้วก็แข็งแรงครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีครับ แล้วก็ถ้าได้ผสมกับพ่อพันธุ์ ที่ดีก็การให้ลูกก็ถือว่าสุดยอดครับ อย่างที่บอกว่านะครับ การมีแม่พันธุ์ที่ดีก็ มีใช้ไปไปกว่าครึ่งครับ ในการเลี้ยงวัวครับ มาดูพันท้ายของแม่วัวตัวนี้ครับ นี่ครับผม พันท้าย สวยงามครับ พันท้ายถือว่าใหญ่ครับ ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ กลัวชนครับผม สนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อยู่ที่บ้านกรวดครับ หมู่ห้าครับผม วันนี้เราได้มาเยี่ยมชมวัวสวยๆครับ ผมก็เลยได้ ถ่ายคลิปแล้วก็ให้ติดตามกันดูครับ นี่ครับพันท้ายของเขา ลักษณะเครื่องเพศเขานี่ดำเลยครับ สมบูรณ์แบบครับตัวนี้ ผมบอกเลย นี่ครับ วันนี้ผมให้เลยครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จับไม่ได้ครับผม สวยงามทีเดียวครับ สนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับ หายากครับ การเยี่ยมชมวัวสวยๆแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็บ้านเราก็จะเยี่ยมจะเลี้ยงวัวแต่ สายพันธุ์ไทยบ้านครับ พื้นเมืองของเราครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ